สวัสดีครับวันนี้นะฮะก็ จะมีสินค้ามา แกะเล่นกันอีกแล้วนะครับแต่ตัวนี้ไม่รู้จะได้แกะหรือเปล่านะต้องมาลองดู พอดีไปได้ หัวแร้งนะครับแบรนด์ของ Goot นะครับ ให้ดูตัวนี้นะ นี่ครับ แบรนด์ Goot Made in Japan นะตัวนี้เป็นของแท้ นะครับนี่ครับ Goot ตรงนี้นะฮะ เป็นของแท้ แน่นอนละเพราะว่าอันนี้ผมได้มาจาก ร้านที่เขาขาย ของมือสองญี่ปุ่นนะดังนั้นน่าจะชัวร์ละ ว่าเป็นของแท้นะ แต่ว่าตัวนี้ มันสเปคมันจะเป็นไฟบ้านเขานะครับเห็นไหมสเปคไฟคือ100 โวลต์ นะครับ59 วัตต์ ใช้ไฟบ้านเราไม่ได้ แต่เป็นของแท้แน่นอน นะครับ แล้ว ตำแหน่งของแท้มันจะมีตรง นี้อีก ไม่รู้จะมองเห็นหรือเปล่านะ เนี่ยจะมี Made in Japan เขียนไว้ตรงนี้ แล้วก็จะมีเขียนว่า Goot ตรงหัวเนี่ยไอ้ตรงริมขอบ ตรงนี้เขาจะมียิงเลเซอร์ไว้อยู่ แบบเข้มแบบคมชัดเลยนะครับผมไม่ใช่ยิงแบบว่าเป็น แบบของ ทำเลียนแบบที่เป็นแบบเลเซอร์แบบ เป็น ของเลียนแบบนี้ไม่ใช่เป็นแบบ เหมือนรอยไหม้อะเนาะ เหมือนเรารู้เลยว่าเอาเลเซอร์เลยธรรมดาแล้วยิงเข้าไปกับตัวโลหะมันจะเกิดเป็นรอยไหม้แต่อันนี้ไม่ใช่นะ อันนี้เป็นหล่อเป็นตัวหนังสือแบบเหมือนปั๊มมาเลยอ่ะ ผมให้ดูไม่รู้จะให้ดูไงมันเล็กมากอ่ะ เดี๋ยวผมจะชี้ให้ดูมันเหมือนปั๊มมามากกว่านะ ไม่ได้เหมือนยิงเลเซอร์นะ แสงเงาก็ไม่ค่อยจะได้เลยนะ เอาไฟส่องให้ นะครับลองสังเกตดูนะฮะอาจจะต้องเพ่งนิดหนึ่งนะ เนี่ยตัวหนังสือมีสองฝั่งเนี่ยนะครับ ถ้าเราสังเกตดีๆอ่ะตัวหนังสือมันอ่ะ เห็นไหม มันจะเป็นการปั๊มมา ไม่ใช่ยิงเลเซอร์ นะครับถ้าเราเห็น ผมไม่รู้นะว่ารุ่นใหม่ๆเนี่ยมันการยิงหรือเปล่าเพราะว่าผมไปดูร้านใน ออนไลน์ที่น่าเชื่อถือเลยนะขายของแท้เนี่ย จะเป็นรอยยิงเลเซอร์มา ยิงนะเป็นการยิงมานะ แต่อันนี้เป็นการปั๊มมาครับ ผมมานั่งสังเกตหลายรอบแล้ว มันลึกลงไปไงการปั๊มเนี่ยกับการยิงมันแตกต่างกันตรงนี้ตัวนี้เป็นการปั๊มเพราะว่ามันบุ๋มลงไป มันเหมือนเอาชิ้นตรงนี้ฮะชิ้นเล็กๆไอ้ตรงหัวมันเนี่ย หัวมันเป็นอะไรตรงนี้นะครับ เนี่ยตรงชิ้นเนี้ย ประมาณสัก 3-4 มิลเนี่ย ชิ้นเนี้ยวงกลมตรงเนี้ยหัวแค่ตรงนี้ครับมันเอาไปปั๊ม ไม่ใช่เอาไปยิงนะเอาไปปั๊ม นะครับดูแล้วเป็นการปั๊มไม่ได้การยิง นะครับผมเขียนว่า Goot นี่แหละนะครับแล้วก็ Made in Japan นะตรงนี้นะ ดังนั้นตัวนี้แท้แน่ๆแหละนะครับ เพราะว่ามาจาก มันไม่จำเป็นต้องมาจาก ของมือสองญี่ปุ่นหรอกเนาะแต่ถ้าเราสังเกตดูอะถ้าเราไปเจอที่ไหนอะเราจะได้สังเกตได้นะว่า หัวตรงนี้ไม่ใช่การยิงเป็นการปั๊มมา เอาตามนี้แล้วกันอันนี้ก็เนี่ยมันเป็นการปั๊มแบบตรงนี้นะครับ เนี่ยแบบตรงนี้ เห็นไหม เนี่ยการปั๊มมันจะแบบนี้ลักษณะแบบนี้ปั๊มแล้วมันตัวหนังสือมันจะ ยุบลงไปอะนะครับผม อย่างนี้คือการหล่อขึ้นมาฉีดขึ้นมาใช่ไหม สูงอันนี้นูน นะครับแล้วก็สติ๊กเกอร์ยังอยู่เนาะ เอาง่ายฮะเรามาจับสายไฟดู อันนี้อาจจะเป็นรุ่นเก่าก็ได้นะไม่แน่ใจนะอันนี้ออกตัวไว้ก่อนเพราะรุ่นใหม่ๆอาจจะ ทำให้มันง่ายกว่านี้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะอันนี้ให้ดูตัวนี้ก่อนแล้วกัน แล้วถ้าเรามาจับสายไฟเนี่ย รู้เลยครับ นะสายไฟทำไมถึงรู้ มันคนละเรื่องกับสายไฟที่เราใช้เลย มันการเป็นสายไฟมันเด้งได้อะ เนี่ยมันดูอย่างนี้เหมือนแข็งใช่ไหมไม่ได้นะ มันอ่อนตัวมันสปริงครับมันนุ่มกึ่งนุ่มแล้วเด้งได้อะนะฮะ กึ่งนุ่มแล้วเด้งได้ด้วยงงเลยไหม ไม่ใช่สายไฟแบบว่าบ้านเราแบบ ถูกๆที่แข็งๆนะไม่ใช่นะครับ นี่ครับของแท้มันลักษณะนี้คือถ้าเราจับสายไฟเนี่ยเราตอนแรกผมจับสายไฟอะเฮ้ยสายไฟมันสปริงตัวดีมากเลยมันแปลกอะมันแปลกแล้วนะครับมันไม่เหมือนที่เราสายไฟที่เราใช้ทั่วไปบ้านเราเลยนะ รู้เลยว่าความแตกต่างตรงนี้มีละเริ่ม feeling เริ่มมาแล้วนะครับตอนซื้อนะ บอกราคาก่อนเลยตัวนี้ได้มา30 บาท
Oh my God!
ก็เลยเอ๊ะ30 บาทโอเคละเพราะว่าใช้ไฟ110 โวลต์น่ะไม่เป็นไร เพราะว่าอย่างน้อยนะพวกอะไหล่พวกนี้ของแท้แน่นอนละเรา ไม่ได้ซีเรียสติดไม่ติดไม่รู้อย่างน้อยเราได้พวก ไอ้พวกนี้ของแท้โอ้โหในราคา30 บาทนี่คุ้มแล้วครับเพราะว่าไปซื้อเฉพาะปลายเนี่ย มี200 300อยู่แล้วนะครับผมไม่ได้นะครับปลายของแท้นี่แพงมากแล้ว body เนี่ยใครจะเปลี่ยน body แท้นี่แพงมาก นะครับเพราะว่าอะไรฮะเพราะว่าผมมีของอีกตัวหนึ่งอยู่ ตัวนี้ จริงๆอ่ะมันเป็นของ ฮักโก้แท้ด้วยนะนี่ body ฮักโก้ ผมใช้อยู่ แต่ตอนนี้เลิกใช้แล้วเพราะว่า ผมใช้ของจีนอยู่นะตอนนี้นะครับตอนนี้ผมใช้ของจีนอยู่เนี่ยแบบเนี้ยซึ่ง ใช้ดีด้วยนะ กลายเป็นว่าแต่ว่าทนไม่ทนอีกเรื่องนะแต่อันนี้ก็ใช้มาหลายเดือนแล้วนะก็ยังไม่พังนะ แต่ว่ามันปรับความร้อนได้มันโอเค ตัวนี้ก็เลย ฮักโก้ตัวนี้ก็เลยไม่ได้ใช้มันเพราะว่า body มันแตก นะครับดังนั้นถึงบอกว่าตัวนี้30 บาทเนี่ย ได้ปลายมาเนี่ยก็ถือว่าคุ้มแล้วดังได้ body มานี่ สุดคุ้มเลยนะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะ body อ่ะ เปล่าๆเนี่ยแพงมาก ตัวฮักโก้ผมเนี่ย body มัน ผมใช้มาประมาณสัก17 ปีได้มั้ง15 16 ปีขึ้นไปแล้วล่ะ เนี่ย มันกรอบตรงนี้ครับ ตรงอื่นยังไม่เป็นไรนะ ตรงนี้มันกรอบพอมันกรอบมันไม่สามารถที่จะหมุนตรง น็อตยึดตัวนี้ได้ผมก็เลยถอด เอาตัวไส้ทั้งหมดมาใส่กับ body ไปซื้อ body ตัวนี้มา ประมาณสัก70 บาทมั้ง แล้วก็ถอดไส้ของตัวที่ body ตัวปลอมนี้ออกแล้วก็เอาของ ฮาโก้ใส่เข้าไปแทนนะครับผม เพียงแต่ว่ามัน ไอตัว body ตรงเนี้ยที่เป็นกรอบตรงเนี้ยมันไม่ได้ใช้ของแท้มันของแท้มันก็ผุไปหมดแล้ว ถ้าไปซื้อตัว body กับตัว ไอ้กรอบตรงนอกมาใส่เนี่ยกลายเป็นว่า จะได้ของใหม่อยู่แล้วนะก็ประมาณเกือบ 400-500 แล้วนะครับดังนั้นซื้อใหม่ก็ 700-800 เองก็เลยไม่คุ้มนะนั่นก็เลยเลิกใช้ไปแต่ว่าไส้อะยังไม่ขาดนะไส้ของเดิมของตัวนี้ นะครับโอเคนะครับนี่คือเหตุผลว่า ถ้าเราไปเจอมาต่อให้เป็นไฟ110 โวลต์เนี่ยอย่างน้อยนะเราได้ body ได้ หัว ปลายของมันมาเนี่ยทุกอย่างของแท้ถ้าเป็นของแท้นะมันคุ้มแล้วนะครับเพราะว่าซื้อพวกนี้แพง นะฮะเอาเรื่องอยู่นะครับหลายตังค์เลยนะครับผมโอเคนี่คือเหตุผลว่าลองซื้อมาก่อนแล้วกันเพราะว่าอย่างน้อยเรารู้แหละเป็นของแท้แล้วจะเอามาใช้ประโยชน์อะไรในคราวหลังก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอย่างน้อยเอา body ได้ใช้ละปลายได้ใช้แน่ๆละ โอ้สายไฟก็ยังดีนะครับเด้งได้ด้วยนะครับ ทีนี้ เราจะถ้าไม่มีไฟ110 โวลต์เราจะเสียบไม่ได้เลยนะครับตัวนี้เสียบไฟบ้านเราไม่ได้นะ ขาดเลยล่ะนะครับเพราะว่าไส้ความร้อนเขาเนี่ยเขาทำมาเฉพาะไฟ110มันไม่มีวงจรอะไรเลยนะครับตัวนี้ มันแค่เอาไฟเข้าไปแล้ววิ่งเข้าไปแค่ตรงไส้แล้วก็ จบเลยไม่มีวงจรควบคุม เหมือนเจ้าตัวนี้นะมันจะมีวงจรไฟอยู่ตรงนี้ก่อน วงจรไฟก็คือตรงที่เราจะกดตรงนี้เห็นไหม ปุ่มเหลืองเนี้ยเร่งไฟได้ใช่ไหม มันจะเร่งไฟได้2 step มันก็เลยมีวงจรอยู่ตรงนี้นะมันแก้ไข อะไรไม่ได้นะตัวนี้มันไม่มีวงจรไฟอะไรเลยนะครับเสียบแล้วก็ร้อนขึ้นไปอย่างเดียวเลย นะครับผม ดังนั้น ทำไม่ได้ถ้าไม่เปลี่ยนไส้นะ ดังนั้นผมแต่ว่าผมมีหม้อแปลง110 โวลต์อยู่ตัวเล็ก ผมจะเอามาลองอันนี้ยังไม่ได้ลองเลยนะเนี่ยนะอันนี้ยืมของตัวเครื่องอีกเครื่องหนึ่งมาก่อน ใช้อยู่แต่ว่าจริงๆหม้อแปลงตัวนี้ไม่ได้ใหญ่นะครับเนี่ยมันมีแค่นี้นะ ที่เห็นนูนๆไหม ผมซื้อกล่องผมไม่มีกล่องใส่ผมก็เลยไปเอากล่องไฟมาแล้วก็ใส่แล้วมันปิดฝาไม่ลงแล้วก็ต้องใช้ความร้อนเป่า เพื่อให้ตัวนี้ปิดฝาลงได้ นะครับนี่หม้อแปลงมาลูกแค่นี้เอง อันนี้ผมเอามาใส่กับพัดลมของ เครื่องดูดอากาศของญี่ปุ่นมือสองอ่ะมันใช้ไฟ110 โวลต์เนาะ เนี่ยตัวเนี้ย นะครับผมก็เลยซื้อของใหม่มานะจาก Shopee นี่แหละ Lazada นี่แหละมั้ง แล้วก็เอามาเอาเป็นเปลือยอ่ะหม้อแปลงเปลือย110 โวลต์อ่ะ220 โวลต์ออกเป็น110 โวลต์อ่ะพูดง่าย นะครับลูกนี้ก็ประมาณสัก170 บาทมันจะจำไม่ผิดนะมาเปลือยๆนะ แต่กำลังวัตต์น่ะไม่เยอะหรอกนะครับ ทีนี้ผมจะเอามาลองดูตัวนี้นะครับว่าเอามาเสียบหัวแร้งนี่มันขาดไหม เดี๋ยวลองเสียบให้ดูก่อนนะ เปิดไฟแล้วนะครับ โอเคไฟอันนี้ก็หลีเหลือเกิน ทีนี้ เดี๋ยวผมขอ เดี๋ยวยืมหัวแรงเข้ามาหัวแรงมาวางก่อน มันไม่มีที่วางหัวแรง เดี๋ยวเอาที่วางตัวนี้วางดูว่ามันร้อนไหม ว่ามันติดไหมก่อนดีกว่าตอนนี้นะครับลุ้นว่าให้ติดไหมก่อน ขอเสียบตรงนี้นะอันนี้เปิดไว้แล้วนะ ปึ๊บมีระเบิดไหม มีช็อตมีอะไรไหมเงียบ ไม่มีช็อตนะ เอ๊ะมีความร้อนมาแล้วครับมีความร้อนมานะครับมาแล้วมาแล้วมาแล้ว อ้าว ไม่เสียนะทั้งนี้ไม่เสียนะครับผม อ้าวร้อนเฉยเลยนะใช้ได้ด้วย แต่ว่าจะร้อน แค่ไหนไม่รู้เพราะว่า มันอยู่ที่หม้อแปลงเรานะครับหม้อแปลง110 โวลต์ตัวนี้มันลูกเล็กเนาะ ตัวนี้มันเขียนไว้ว่าเท่าไหร่เมื่อกี้ที่ให้ดูก็คือ59 วัตต์60 วัตต์นะ60 วัตต์หม้อแปลงตัวนี้ไม่น่าถึงนะ ถ้าไม่ถึงแสดงว่าความร้อนมันก็อาจจะไม่ได้เต็มที่ของมันนะแต่มันร้อนแล้วนะครับ โอ้ร้อนร้อนจัดเหมือนกันนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวขอปิดพัดลมก่อนเดี๋ยวมันจะไม่ร้อน พอดีเปิดพัดลมไว้ แล้ว ด้วยหม้อแปลงมันลูกเล็กกลัวมันความร้อนไม่ถึงมันนะครับผม อุ้ย โอ้แต่มันปลายเป็นใหญ่น่าดูนะสะใจเลยนะ แล้วปลายนี้ไม่ใช่ปลายแหลมนะเป็นปลายตัดนะครับตัดนิดหนึ่งนะครับปลายยังสวยอยู่เลยนะยังไม่มีการ พังนะ โอ้ร้อนครับใช้ได้เลย ร้อนร้อนร้อนทีนี้ เดี๋ยวจะลอง กับตะกั่ว ว่ามันละลายตะกั่วได้ไหมความร้อนหม้อแปลงระดับนี้ โหเงียบเลยครับ น่าจะร้อนไม่ถึง มันร้อนแต่ร้อนไม่ถึงนะ เดี๋ยวนะครับ น็อตมันหลวมอะ ขอหมุนนิดหนึ่ง มันร้อนแหละแต่ว่ามันร้อนไม่จัด ตรงนี้ร้อนจัดแต่ปลายยังไม่ถึงนะ โอ้มันร้อนจะไม่ถึงนะครับผม แต่ตรงนี้ได้ นะครับ ในส่วนตรงนี้ได้แล้ว หรือว่าต้องปล่อยให้มันร้อนกว่านี้หรือว่ายังไงเดี๋ยวลองดูก่อนนะเพราะว่า เนี่ยตรงนี้มันจะได้แล้วใช่ไหมละลายแล้วตอนนี้เพราะว่าความร้อน มันอยู่ที่หม้อแปลงเราเนี่ยแหละครับ ทีนี้ผมจะ ลอง มันอาจจะสกปรกที่ปลายก็ได้นะมันดำๆ ขอ จุ่มทำความเอาฟักตัวนี้ดีกว่าฟักราคาถูกมาใช้ นะครับจุ่มให้ดู ทำความสะอาดดูนะครับเนี่ย มันเริ่มขาวแล้วครับคราบมันกี้มันดำๆใช่ไหมเริ่มใสแล้ว มันมีคราบดำๆอยู่ เนี่ยใสแล้วครับผมเห็นไหมฮะ ใสขึ้นมาแล้ว โอเค ดูสิความร้อนได้ยัง ได้เลยนะครับผมคราวนี้นี่ทำงานได้แล้ว ละลายแล้วนะครับ ใช้ได้ใช้ได้ หม้อแปลงลูกถ่านนี้ก็ใช้มันได้อยู่นะแต่ว่าความร้อนไม่รู้สุดหรือเปล่านะ ทีนี้ถ้าอยากรู้ ต้องลอง เดี๋ยวผมหาสายไฟมาลองให้ดูนะครับ นะครับเดี๋ยวจะมาลองสายไฟ ไซส์นี้ นะครับสายนี้ก็ไซส์ใหญ่แล้วนะครับเนี่ย นะครับใหญ่กว่าปกติที่เราใช้ทั่วไปอยู่แล้วนะครับ ทีนี้จุ่มฟักดูกัน ว่าหม้อแปลงลูกเล็กแค่นี้สามารถที่จะเปิดมันได้ไหม ทำให้มันร้อนเพื่อที่จะทำงานได้ไหม นี่มันมีตะกั่วเดิมอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวให้กล้องโฟกัสแป๊บหนึ่งนะ กล้องมันจะโฟกัสทะลุไปด้านหลังนะ นี่ครับสบาย นะครับ ตะกั่วไม่ต้องจุ่มเลยมันมีติดที่ปลายอยู่แล้วนะครับ นี่ฮะ ทำงานได้ สบายเลยนะครับ ทีนี้อันนี้มันเด็กๆไปนะ มันเด็กๆครับ เราจะมาทำงาน เอาไซส์ใหญ่อย่างนี้เลย นี่มันต้องอย่างนี้ครับ ว่าความร้อนจะถึงไหม นะครับผมถ้าไซส์นี้ได้เลยโอ้ไซส์อื่นไม่ต้องไป คิดแล้วครับผมสบาย จุ่มฟักเข้าไปครับ มาดูตัวนี้นะว่าได้ไหม โอ้โห สบายครับ นี่ สบายเลยนะฮะ โอ้โห คืออันนี้มันไม่ได้เป็นทองแดงแท้นะต้องบอกไว้ก่อนนะสายอันนี้มันเป็นสายลงเหมือนมันเป็นอลูมิเนียมข้างในอ่ะ มันจะมีทองแดงเคลือบอยู่ด้านบนนะครับอันนี้ นะครับเป็นสายเป็นทองแดงอลูมิเนียมอ่ะ ขูดออกมาก็เป็นอลูมิเนียมเลย นะครับตัวนี้นะ เป็นสายไฟแบบ สายไฟราคาถูกอ่ะนะครับ ทำได้นะ หลอมละลายเลยนะครับไม่ด้านนะ ครับหลอมละลายเลยนะ คือเท่าที่หาข้อมูลมาก่อนนะ ผมหาข้อมูลคร่าวๆมาล่วงก่อนแล้วว่าทำไม คือมันมีหลายรุ่นเนาะแต่รุ่นเนี้ยในบ้านเราขายอยู่ประมาณ500นะ ใช้ไฟเสียบไฟ220โวลต์นะรุ่นเดียวกันเลยนี่แหละ นะครับไปดูในออนไลน์ได้นะที่ขายของแท้นะ ขายอยู่ประมาณ500 490กว่าบาทเนี่ยเกือบ500นั่นแหละกลมๆนะครับถ้าไม่มีโค้ดก็อยู่500แล้วแต่ร้าน500 600รุ่นนี้นะเฉพาะรุ่นนี้นะ รุ่นนี้ มันเป็นปลายมันจะใหญ่ ตัวนี้ฮะเห็นไหมเห็นปลายใหญ่เบ้อเร่อเลยไหมฮะ มันต่างกับไอ้พวกที่เราใช้ทั่วไปเลยนะอย่าง เราใช้ทั่วไปปลายจะเล็กใช่ไหมเนี่ย ผมไปหาข้อมูลมาแล้ว รุ่นนี้มันเป็นรุ่นที่ แต่บ้านเราเขียนว่า100 วัตต์นะ ตัวนี้นะฮะแต่ว่าสเปคมันเนี่ยที่เขาแปะมานี่มันแค่59 วัตต์เองนะฮะแต่เป็นน่าจะเป็น59 วัตต์แท้ ไอ้ปลายใหญ่ๆอย่างเงี้ยมันทำให้ความร้อนมันร้อนมาก นะครับผม ที่หาข้อมูลมานะถ้าปลายเล็กก็จะความร้อนร้อนน้อย ดังนั้นน่าจะเป็นอย่างนั้นแหละเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าผมจะให้ดูตรงนี้นะ ดูปลายหัวแร้งตรงนี้ ที่ผมใช้อยู่ เห็นไหมครับปลายใหญ่ แล้วมันจะมีปลายแหลมเล็กๆใช่ไหมปลายแหลมเล็กปลายแหลมใหญ่ยิ่งใหญ่เท่าไหร่กลายเป็นว่ายิ่งร้อนดีเท่านั้น มันทำให้ เขาเรียกว่าตรงเนี้ย มันทำให้ตรงนี้ร้อนจัดอะนะครับแล้วก็ผมก็เลยชอบที่จะใช้ปลายใหญ่สังเกตไหมเนี่ยผมใช้ประจำ ปลายใหญ่หน้าตัดแบบนี้ แต่ถ้าปลายเล็กๆจิ๋วๆก็มีอันนั้นไว้ทำงานเล็กๆเล็กๆเล็กมากๆอ่ะพอเล็กมากๆนี่มันก็ต้องไม่ต้องใช้ความร้อนมากมันก็หลอมละลายได้ไง ดังนั้น มันก็เลยทำให้รุ่นนี้มันขายแพงกว่า ปลายใหญ่อย่างเงี้ยมันแพงกว่านะครับทำให้ร้อนได้เร็วกว่า ถ้าปลายเล็กเท่าไหร่เอามาทำงานพวกนี้ไม่ได้เลย ในสายเส้นใหญ่ๆอย่างเงี้ยปลายเล็กเมื่อไหร่มัน ละลายไม่ถึงมันนะครับผม เนี่ยสบายเลย ใช้ได้นะครับใครไปเผื่อใครไปเจอมาเนี่ย พอแล้วครับถ้าสายไฟทั่วไปอย่างเงี้ยเราทำงานสายไฟทั่วไปอย่างนี้อยู่แล้วนะส่วนใหญ่ งานซ่อมงานเครื่องใช้ไฟฟ้ามันก็จะใหญ่ นี่ก็ใหญ่ถือว่าใหญ่แล้ว นะครับ แค่นี้เพียงพอเลยนะครับความร้อนเร็วมากแล้วถึง ร้อนจัดเลยจับไม่ได้เลย นะครับ ดังนั้นถ้าเผื่อใครไปเจอมานะ จะเป็นไฟ110 โวลต์เนี่ย ถ้าได้ถูกๆแบบนี้นะ30 บาท40 บาท ผมว่าคุ้มนะ ไปซื้อหม้อแปลงตัวนี้ลูกละ100 กว่าบาท โอ้โห เท่ากับว่า2อันเนี้ยไม่ถึง200พอแล้วนะซื้อของใหม่นี่500นะครับผมดังนั้นผมว่าคุ้มนะยิ่งถ้าใครมีหม้อแปลงอยู่แล้วก็โอ้โหอย่างผมเนี่ยมีอยู่แล้ว กลายเป็นว่าอันนี้แทบจะได้มาฟรีเลย อย่างนี้ถือว่าคุ้มเผื่อนะเผื่อเอาไว้ นะครับอันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆแล้วกัน เผื่อเอาไว้ว่าเผื่อท่านไหนไปเจอ แล้วเห็นไฟ110 โวลต์โอ้ยไม่เอาดีกว่า อย่างเงี้ยผมว่า เราตัดสินใจดูใหม่ได้นะเผื่อไปเจอนะ เพราะว่าอะไรฮะเพราะว่าอันนี้ถ้าได้มาไม่เกิน100แล้วกันเอาว่าไม่เกิน100แล้วกัน แล้วมาซื้อนี่อีก100 กว่าบาทนะยังไงก็คุ้ม เราจะประหยัดไปอีก300เลยหรือว่าเกือบ300นั่นแหละ ใช่ไหมเพราะเราซื้อของใหม่มัน500อยู่แล้วแล้วเสียบไฟบ้านเราได้เลยก็จริงใช่ไหมแต่ว่าถ้าเราได้ตัวนี้มาต้นทุนตรงนี้ถูกมากเท่าไหร่หม้อแปลงเราหา ได้ถูกยิ่งไปเจอหม้อแปลงมือสองมาอีกนะโอ้โหตอนนี้ ผมว่านะสองอย่างเนี้ย ไม่เกินร้อยหรอก ถ้าได้ตัวนี้ถูกอยู่แล้วนะแล้วหม้อแปลงมือสองมีขายเยอะมากถ้าใครชอบเดินคลองถมนะมือ เดี๋ยว อันนี้ผมซื้อมือใหม่มานะที่ใช้อยู่เนี่ย เดี๋ยวถ้าอนาคตถ้าผมไปเจอมือสองเป็น110 โวลต์เนี่ย จะต้องซื้อเก็บไว้แล้วครับคราวนี้ เพราะว่าบางทีเราไปเจอของญี่ปุ่นมือสองที่ราคามันถูกอะ แต่ว่าโอเคละมันใช้ไฟบ้านเราไม่ได้แต่ถ้าเรามีหม้อแปลงมือสอง ที่ราคาถูก ถ้าเราไปเจอถูกแล้วซื้อไว้แล้วนะ โหอันนี้เราจะ save ต้นทุนเราไปได้เยอะมากในงานช่างโอเคนะครับหวังว่าพอจะเป็น ไอเดียแล้วกันเนาะ เผื่อใครไปเจอชอบหาของมือสองแบบผมเนาะชอบประหยัดตังค์ ไม่อยากลงทุนอะไรสูงเผื่อไปเจอของดีในราคาประหยัดอย่างนี้มานะครับเผื่อจะเป็นทางเลือกให้ได้นะครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวมีอะไรใหม่ยังไงค่อยมาเจอกันใหม่อีกครั้งแล้วกันนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ